คน พบกับช่องสาวไมพากินทุกคน มื้อนี้ก็ต้อนรับสมาชิกใหม่นี่ หญิงรวยได้ลูกทุกคน หญิงรวยออกลูกมาแล้ว แม่เป็นสีขาว แต่ลูกบ่มีสีขาวเลย <laughs> ได้หญิงเบิ่งลูกดู เอาลูกมาเบิ่งดูหญิงดู ได้สี่โตทุกคน ได้ชายสาม ตัวผู้สาม ได้ตัวแม่หนึ่ง หญิง นี่ๆ ทุกคน ว้าย ว้าย มื้อนี้วันที่เท่าใดดอก ผู้อันนี้แม่ <laughs> แม่หญิงรวย หญิงรวยได้ลูกแล้วทุกคน ออกมาสี่โต ดำสอง สีดำสองโต สีหยังอันนี้เฮ้ย
สีแดง
ฮะ
แดง
แดง สีแดง สีแดงหนึ่งโตเนาะทุกคน อันนี้แม่สีขาว หญิงรวยมา มาถ่ายรูปแล้ว ยังไปเด้อ ให้จะงามเลย คือว่า โอ้ย หัวไปบังเบิดแหละบัดนี้ ทุกคน หากะเกิดวันแรกทุกคน ยังกินนมบ่เป็น <laughs> หากะเกิดวันแรกทุกคน ยังกินนมบ่เป็น
นอน กินแล้ว
ตาแพง เอาความเจ้าไป โอ้ย นอนให้ลูกกินนมทุกคน เอาความอันนี้นะ เห็นนะ วันแรกทุกคน สมาชิกใหม่
สี่โต
สี่โต ตัวผู้อัน
สาม
สาม ตัวแม่หนึ่งเนาะทุกคน
หน้าคือหมี
หน้าคือหมี <laughs> หน้าคือหมี แม่สีขาว อยากหัวแฮง ลูกเกิดมาบ่
ได้แม่น้อยหนึ่ง
บ่ได้แม่ ได้แม่น้อยเดียว <laughs> พุ้นนะ
สีดำเลยสีขาว
อ่ะ สิเอาลูก อ่ะ ตาแพงเด้อ ปุ้ยปุ้ย
บ่กล้วยนะ เบิดแล้วไปจ้ะ
ปุ้ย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 